สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ช่องมอร์แกน แชนแนล วันนี้จะชวนเพื่อนๆ ไปเดินเล่นย่านนานากันครับ ตอนนี้ผมก็เดินอยู่ ตรงสวนสาธารณะ สวนเบญจสิรินะครับ สวนเบญ ย่านพร้อมพงษ์นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปรีวิว สถานที่เที่ยวแถวแถวนานาครับ เดินดู นักท่องเที่ยวและของกิน ย่านนั้นนะครับ ว่ามีอะไรให้ น่าสนใจบ้างครับ ไปเที่ยวกับผมได้เลยนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ถึงนานาแล้วนะครับ ลงสถานี BTS นานานะครับ ซอย 8 ฟุตบาทสวยสะอาดน่าเดินมากเลยนะครับเพื่อน ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงโรงแรมแลนด์มาร์คครับ โรงแรมระดับ 5 ดาวเลยมั้งครับหรูมาก ช่วงนี้ก็ประมาณบ่าย 4 โมงพอดีนะครับ เดินเที่ยวเล่นย่านนี้ดู ว่ามี อะไรน่าสนใจบ้างครับ ก็ค่อนข้างยังเงียบนะครับ ฟุตบาทก็ไม่ค่อยมีคนเดินเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ถึงเวลาเลิกงานนะครับ เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ให้ขายของอยู่ริมฟุตบาทแล้วก็จะค่อนข้างเงียบนะครับ สองข้างทาง ส่วนมากฝั่งโน้นจะขายของเยอะเมื่อก่อน ตลอดแนว ทีนี้ก็เงียบนะครับ ไม่มีอะไรแล้ว ก็จะมาเดินดูซอย ที่พวกชาวอาหรับมาพักเยอะๆนะครับ ตอนนี้ก็คงน่าจะไม่ค่อยมี ตรงนี้ก็ซอย 4นะครับค่อนข้างยังเงียบอยู่นะครับ เมื่อก่อนนะครับพลุกพล่านมีนักท่องเที่ยวนะครับ ค่อนข้างจะเงียบนะครับ เงียบมาก สุขุมวิทซอย 5นะครับ เงียบมากเลย ปกติก็จะมีชาวอาหรับต่างชาตินะครับมานั่งกิน นั่งดื่มนั่งสูบบุหรี่อยู่ย่านนี้นะครับ ช่วงนี้ก็เงียบเหงาครับ ผมก็ไม่ได้มาเดินกลางคืนนะครับไม่แน่ใจว่ากลางคืนจะมีผู้คน ร้านนา ต่างๆเปิดให้บริการหรือมีคนเดินเยอะหรือเปล่านะครับ ปกติตรงนี้ร้านฟู้ดแลนด์นะครับห้างฟู้ดแลนด์ก็คนจะช้อปปิ้งเยอะนะครับผมเคยมาช้อปปิ้งอยู่ประจำเหมือนกันนะครับ เวลามาซื้อของจำเป็น ฟู้ดแลนด์ตรงนี้ก็ไม่เคยเงียบเหงานะครับ ครับก่อนโควิดก็จะมีร้าน ซีฟู้ดอะไรต่างๆครับ ทะเลซีฟู้ด ขายริมทางเยอะแยะเลยครับตอนนี้ก็เงียบนะครับไม่มีเลย ที่โล่งเลยนะครับ ไม่ได้เปิดอะไรแล้ว ค่อนข้างอย่างเงียบนะครับ ย่านนี้เป็นย่านปกติก็เป็นย่าน ธุรกิจนะครับย่าน แหล่งนักท่องเที่ยวมาดื่มกินนะ ช่วงนี้ก็ ที่ผมสังเกตว่าขายดีบ้านเรานะลอตเตอรี่ <laughs> ลอตเตอรี่จะขายดีมากเลยครับ แต่ย่านนี้ ส่วนมากจะเงียบนะครับของขายของกินนะครับเงียบ ของซื้อของขายเงียบมากเลยครับ เศรษฐกิจก็ไม่ดีครับช่วงนี้ขายดีที่สุดคือลอตเตอรี่ครับขายหมด ทุกเจ้านะครับสิ้นเดือน อันนี้ก็ซอย11นะครับนานาซอย11สุขุมวิทซอย11นะครับ ก็ค่อนข้างเงียบนะครับ ซอยนี้ก็เงียบ เดี๋ยวถ้าเดินเจอร้านเคบับเดี๋ยวเรากินเคบับสักหน่อยนะครับปกติก็น่าจะมีขายนะ ซอย ที่เดินเลยมาแล้วแต่ว่าไม่ได้สั่ง ก็จะบ่าย 3บ่าย 3กว่า นี่ก็สุขุมวิทซอย13นะครับย่านนานานะครับ โรงแรมไฮเอ็ดนะครับ รีเจนซี่ หรูหรา สวยงามมากครับ ซอย 13 นะครับสุขุมวิทซอย 13ตอนนี้ผมก็เดินมาถึงโรงแรมโซฟิเชลแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างเงียบนะครับ ของขายก็ ตั้งไว้ก็ไม่ได้มีคนจับจ่ายเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวจะเดินไปถึงสถานีอโศกนะครับใกล้แล้ว ตอนนี้ก็กลางทางแล้วนะครับ จากสถานีนานามา ถึงสุขุมวิทซอย 15 แล้วนะครับ ย่านนี้ปกติก็ครึกครื้น ไปด้วยของกินของขายนะครับนักท่องเที่ยวเดินพลุกพล่านชาวอาหรับ ชาวยุโรป เอเชียบ้าง ช่วงนี้ก็จะเงียบหน่อยนะครับ สุขุมวิทซอย 15 นะครับเนี่ย วันนี้ก็เลยสุขุมวิทซอย 15 มาแล้วนะครับเดินมาเนี่ย ก็ค่อนข้างเงียบแล้วครับไม่มีนักท่องเที่ยวแล้วช่วงนี้ก็อย่างว่านะครับ <laughs> ทำใจนะครับ คนค้าคนขาย ต้องอดทนอย่างมากนะครับกว่าจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะครับ ตอนนี้ก็เงียบคือกันนะครับตรงห้างท็อป โรบินสันนะครับ ค่อนข้างจะเงียบนะครับ ตอนนี้ก็จะถึงสถานีอโศกแล้วนะครับห้างเทอร์มินอล 21 นะครับที่มองเห็นนะ ข้างกันนี้ก็โรบินสันนะครับ ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับที่ผมมาช้อปปิ้งประจำนะครับ ช่วงนี้ก็น่าจะเงียบเงียบนะข้างนอกไม่มีคนนะข้างในก็ไม่ได้เดินเข้าไปนะครับ เทอร์มินอล 21 นะครับติดสถานีอโศกนะครับ วันนี้ก็มารีวิวตอนนี้ครับมารีวิวต้นคริสต์มาสสวยๆให้ เพื่อนได้ชมเลยครับ คริสต์มาสของปีนี้นะครับ ครับคลิปวันนี้ก็ผมก็มาเดินสำรวจย่านนานากันนะครับมารีวิว การสัญจรไปมาคนค้าขายทำมาหากินว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้างยังเงียบสงบ <laughs> เงียบสงบนะครับ มาให้เพื่อนได้ชมกันครับอย่างกลางวันก็ประมาณนี้ครับกลางคืนก็ไม่แน่อาจจะพลุกพล่านมีคนเดินบ้างก็เป็นไปได้นะครับ แต่กลางวันก็ค่อนข้างจะเงียบนะครับปกติย่านนี้ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับไม่ค่อยเงียบสงบนะครับ จะมีคนเดินพลุกพล่านกันพอสมควรนะครับ สถานการณ์โควิดอย่างนี้ก็แม่ค้าไม่ขายก็ต้องอดทนไปอย่างสูงมากนะครับกว่าจะ ค้าขายได้ตังก็ยากหน่อยนะครับลงทุนไปบางทีก็ บูดเน่าเสียนะครับ ของกินของขายขายไม่หมดก็ต้องน่าเห็นใจนะครับผม ครับขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาชมช่องมอร์แกนแชนแนลแห่งนี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ ผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ